คุณเคยจินตนาการไหม ว่าถ้าคุณถูกทิ้งให้อยู่คนเดียว บนเกาะกลางมหาสมุทรที่ไม่มีคน ไม่มีเรือ ไม่มีอาหาร และไม่มีแม้แต่ความหวัง เรื่องจริงนี้เกิดขึ้นเมื่อเกือบ 300 ปีก่อน กับชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าลินเดอร์ฮาเซนบอร์สเขาคือโรบินสันครูโซตัวจริง ที่โลกแทบจะลืมเลือน ก่อนจะไปฟังเรื่องเต็ม ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจที่มีให้กับเรียนรู้อดีตกับตาที่ 3 นะคะ โลกได้รับรู้ถึงโศกนาฏกรรมของฮาเซนบอร์สเป็นครั้งแรกในเดือนมกราคมปี 1726 หลังนักเดินเรือชาวอังกฤษกลุ่มหนึ่งขึ้นฝั่งที่เกาะแอสเซนซันและได้พบกับเพิงพักที่สร้างขึ้นง่ายๆ พร้อมทั้งสมุดบันทึก แต่ทว่ากลับไม่พบตัวเจ้าของไดอารี่หรือเจ้าของเพิงนั้นเลย และเรื่องราวนี้ได้เริ่มต้นขึ้นที่ปี 1725 ก็คือ 1 ปีก่อนหน้านักเดินเรือกลุ่มนี้จะมาพบหลักฐานสำคัญชิ้นนี้ ลินเดน ฮาเซนบอร์ดเป็นชายหนุ่มชาวดัชที่มีชีวิตอยู่ในช่วงต้นศตวรรษที่ 18 เขาเกิดเมื่อราวปี 1695 ที่กรุงเฮกส์ของเนเธอร์แลนด์ เขาเป็นบุตรชายคนเดียวของตระกูลฮาเซนบอร์สหลังจากที่มารดาของเขาได้เสียชีวิตไป ผู้เป็นบิดาได้อพยพโยกย้ายสมาชิกของครอบครัวที่เหลือไปยังเมืองปัตตาเวีย หรือกรุงจาการ์ตาของอินโดนีเซียในปัจจุบัน แต่หนุ่มน้อยฮาเซนบอร์ดที่กำลังเป็นวัยรุ่นยังคงอยากอยู่เนเธอร์แลนด์ต่อไป และได้เข้าทำงานที่บริษัท Dutch East India หรือ VOC บริษัทค้าขนาดยักษ์ของเนเธอร์แลนด์ที่ทำธุรกิจในดินแดนโพ้นทะเล เมื่อเขามีอายุได้ 18 ปี เขาเริ่มงานจากตำแหน่งพลทหาร จากนั้นก็ได้เลื่อนขั้นเป็นนักบัญชีที่ได้รับความไว้วางใจอย่างสูง บริษัท Dutch East India ที่เขาทำงานอยู่นั้น แม้จะได้ชื่อว่าเป็นบริษัทการค้าข้ามชาติแห่งแรกของโลกที่มีสำนักงานในหลายประเทศ โดยมีอิทธิพลทางการเมืองและเศรษฐกิจอย่างสูงทั่วภูมิภาคเอเชีย แต่แรงงานและลูกจ้างของบริษัทยักษ์ใหญ่แห่งนี้ กลับถูกเอารัดเอาเปรียบ และถูกปฏิบัติอย่างทารุณโหดร้ายจากนายจ้างอยู่บ่อยครั้ง ฮาร์เซนบอร์ดทำงานให้กับบริษัท Dutch East India อยู่เกือบ 10 ปี โดยถูกส่งไปประจำการอยู่ที่ปัตตาเวียและโคจิน ปัจจุบันคือโคจีของอินเดีย จนกระทั่งเดือนตุลาคมปี 1724 เขาตัดสินใจเดินทางกลับประเทศ โดยไม่มีผู้ใดทราบถึงสาเหตุ แต่ทว่าเขาก็ไม่อาจโดยสารเรือลำนั้นกลับถึงเนเธอร์แลนด์ได้ตลอดรอดฝั่ง ในระหว่างการเดินทางช่วงที่ล่องเรือขึ้นเหนือของมหาสมุทรแอตแลนติก ฮาเซนบอสถูกกล่าวหาว่ามีพฤติกรรมรักเพศเดียวกัน ซึ่งจัดเป็นพฤติกรรมต้องห้ามในยุคนั้น และถือเป็นความผิดบาปอันใหญ่หลวง ตามปกติแล้วบริษัท Dutch East India มักจะมีคำสั่งลงโทษประหารชีวิต แต่ในกรณีของเขา โทษของเขาไม่ใช่การประหาร แต่มันคือการจำคุกในอีกรูปแบบหนึ่ง ผู้บัญชาการกองเรือดัชมีคำสั่งให้เนรเทศเขาไปอยู่คนเดียว อย่างโดดเดี่ยว บนเกาะร้าง เมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม ปี 1725 ฮาเซนบอร์ดถูกปล่อยเกาะ โดยมีสิ่งของที่ติดตัวไปด้วยไม่กี่อย่าง นอกจากเต็นท์ที่พักแล้ว เขาก็มีคัมภีร์ไบเบิล เมล็ดพืชจำนวนหนึ่ง น้ำจืดหนึ่งถังที่ร่อยหรอลงไปเรื่อยๆ ไม้ขีดไฟ และกระดาษสมุดบันทึก และบันทึกนี้เองที่ทำให้โลกรู้ว่า เขามีชีวิตอยู่อย่างไร เขาโดดเดี่ยวแค่ไหน เขาต้องต่อสู้กับอะไรบ้าง เพื่อที่จะมีชีวิตที่ให้อยู่รอดบนเกาะร้างแห่งนี้ เกาะที่เขาถูกส่งไปคือเกาะร้างเล็กๆ ที่ไม่มีผู้คนอาศัยอยู่ อาหารก็มีเพียงอาหารที่หาได้จากธรรมชาติ อย่างเช่นปลา ผลไม้ป่า และน้ำฝน ซึ่งก็ไม่ได้มีมาบ่อยๆ ฮาเซนบอร์ดเขียนบันทึกของเขาทุกวัน บันทึกเรื่องราวของเขาอย่างละเอียด ตั้งแต่วันแรกที่ถูกปล่อยเกาะ จวบจนวันสุดท้ายของลมหายใจ สิ่งที่เขาเขียนอยู่ในบันทึกนั้น ก็ได้เขียนถึงวิธีการหาอาหาร วิธีดักนก ยิงปลา เขียนถึงฝนที่ตกลงมา ว่ามันคือน้ำจากสวรรค์ เขียนถึงความเหงา ความกลัว การนับวันรอ และความหวังที่ค่อยๆจางหายไปเรื่อยๆ บางวันเขาก็เขียนว่า หวังว่าจะมีเรือผ่านมาในวันนี้ แต่ก็ไม่มีเรือลำใดปรากฏมาเลย เขาพูดถึงความโดดเดี่ยวที่ไม่ต่างจากการตายทั้งเป็น ในเดือนแรกนั้น เขาพยายามค้นหาแหล่งน้ำจืดบนเกาะ พร้อมกับเฝ้าภาวนาให้มีคนมาช่วย แต่ในที่สุดเขาก็ไม่อาจทนความโดดเดี่ยวได้อีกต่อไป ฮาเซนบอร์ดพยายามจับนกมาฝึกให้เชื่องเพื่ออยู่เป็นเพื่อน แต่ในที่สุดมันก็ตายจากไป ส่วนพืชผักที่พยายามเพาะปลูกอย่างเช่น หัวหอม ถั่วลันเตา และถั่วแปบ ก็ไม่งอกขึ้นมาจากดินบนเกาะนี้เลย เมื่อล่วงเข้าเดือนมิถุนายน ฮาเซนบอสเริ่มมองเห็นภาพหลอน สภาพจิตใจของเขาฟุ้งซ่านด้วยความรู้สึกผิดบาป เขาได้บันทึกไว้ว่า ได้มองเห็นภูตผี ซึ่งเป็นวิญญาณของชายคนหนึ่งที่เขาเคยรู้จัก เคยอยู่ด้วยกันในช่วงเวลาหนึ่ง หลังจากที่แหล่งน้ำจืดธรรมชาติเพียงแห่งเดียวบนเกาะ ซึ่งคือน้ำพุได้เหือดแห้งหมดไป ฮาเซนบอร์ดยิ่งอ่อนระโหยโรยแรงขึ้นไปอีก จนไม่อาจจะไล่จับแพะมากินไหว ส่วนพืชผักที่เขาพอปลูกได้นิดๆหน่อยๆ ก็ถูกฝูงหนูมารุมกัดกินจนเสียหาย เขาบันทึกถึงหนทางสุดท้ายเพื่อเอาชีวิตรอดว่า วันที่ 22 สิงหา ผมจับเต่าทะเลตัวใหญ่ได้ และดื่มเลือดของมันแทนน้ำไปเกือบ1 ลิตร ผมยังดื่มน้ำปัสสาวะของตัวเองอีกด้วย ต่อมาในเดือนตุลาคม ฮาเซนบอสอยู่ในสภาพร่อแร่ จนไม่มีแรงแทบจะดำรงชีวิตได้ต่อไป เขาได้กินเนื้อเต่านิดหน่อย รวมทั้งต้องดื่มเลือดเต่า และปัสสาวะของตนเองแทนน้ำซ้ำอีกครั้ง ในวันที่ 14 ตุลาคม ปี 1725 เขาเขียนบันทึกเป็นข้อความสุดท้าย เพียงสั้นๆว่า ผมยังมีชีวิตอยู่ เหมือนที่ผ่านมา หลายเดือนต่อมา เรือของ VOC ลำหนึ่งแวะมาที่เกาะนี้ พวกเขาพบกับบันทึกที่วางอยู่ที่พักชั่วคราว แต่ไม่พบกับตัวเจ้าของบันทึกนี้เลย ไม่มีใครรู้ว่า เขายังมีชีวิตอยู่ หรือตายไปแล้ว แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือ ฮาเซนบอสไม่เคยถูกช่วยเหลือ และไม่มีใครมาช่วยเขาเลยตลอดชีวิตที่เหลืออยู่ บันทึกประจำวันของเขาเป็นไดอารี่ของคนติดเกาะ ถูกนำกลับมาที่สหราชอาณาจักร โดยมีการแปลข้อความภาษาดัชเป็นภาษาอังกฤษ ก่อนจะนำออกตีพิมพ์เผยแพร่เป็นหนังสือ ซึ่งชื่อว่าพฤติกรรมรักเพศเดียวกันถูกลงโทษ หรือ Sodomy Punish แต่ผู้เรียบเรียงและตีพิมพ์กลับเลือกที่จะลบชื่อของฮาเซนบอสออกไป ส่วนเนื้อหาของหนังสือก็เป็นเพียงข้อเท็จจริงบางส่วนที่นำมาประติดประต่อเข้าด้วยกัน ทั้งยังมีการเสริมแต่งเรื่องราวให้เร้าอารมณ์ผู้อ่านมากขึ้นอีกด้วย เป็นเวลากว่า 200 ปี เรื่องราวของฮาเซนบอสถูกบิดเบือนและถูกจดจำแบบครึ่งๆกลางๆ ผ่านหนังสือ2เล่มที่สำนักพิมพ์อังกฤษ จนกระทั่งในช่วงทศวรรษที่ 1990 มิคิแอล โคเบเคน นักประวัติศาสตร์ชาวดัช ได้ค้นพบหนังสือภาษาอังกฤษหายากเข้าโดยบังเอิญ ซึ่งชื่อว่า An Authentic Relation ที่เก็บรักษาไว้ในพิพิธภัณฑ์ทางทะเลแห่งอัมสเตอร์ดัม โคแบเคนจึงได้สืบค้นหาคลังเอกสารจดหมายของบริษัท Dutch East India จนพบกับบันทึกการจ่ายเงินเดือนและประวัติพนักงานของฮาเซนบอร์ด ซึ่งระบุว่าในวันที่ 17 เมษายน ปี 1725 บนเรือพาร์เทนเบิร์ก เขาถูกตัดสินลงโทษให้นำตัวไปปล่อยเกาะ เอกสารระบุว่า ให้ทอดทิ้งอันธพาลผู้นี้ไว้บนเกาะแอสเซนซันหรือเกาะแห่งอื่นๆ และริบเงินเดือนขั้นสูงของเขาไว้ทั้งหมด ซึ่งนั่นก็หมายความว่าการที่ Dutch East India พาฮาเซนบอร์ดขึ้นเรือจากปัตเวียเพื่อกลับมาที่เนเธอร์แลนด์ นั้นวางแผนไว้แต่แรกแล้วว่าไม่ได้มีเจตนาจะพาเขากลับมายังบ้านเกิดของเขาจริงๆ โคแบเคนเตรียมเผยแพร่งานวิจัยทางประวัติศาสตร์ดังกล่าวในปี 2002 ในรูปแบบของหนังสือโรบินสันครูโซชาวดัช แต่น่าเสียดายที่เขาด่วนเสียชีวิตไปด้วยโรคมะเร็งก่อนที่จะมีการตีพิมพ์หนังสือเล่มนี้ไม่นาน ในอีก 3 ปีต่อมา อเล็ก รีเซมา นักประวัติศาสตร์และนักเขียนชาวดัชอีกคน ได้พบกับงานวิจัยของโคแบเคนในห้องสมุดแห่งหนึ่งของเนเธอร์แลนด์ทำให้ตัวเขาซึ่งเป็นนักสะสมหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ว่าด้วยหมู่เกาะต่างๆตัวยง สนใจในเรื่องราวของฮาเซนบอร์ดอย่างยิ่งทำให้ในปี 2011 เขาลงมือเขียนและได้ตีพิมพ์หนังสือฉบับภาษาอังกฤษว่าคนติดเกาะชาวดัชบนเกาะแอสเซนซัน ในคำอุทิศของหนังสือเล่มดังกล่าว รีเซมาได้เขียนไว้ว่า ขออุทิศหนังสือเล่มนี้ให้กับชายชาวดัชสองคนผู้ด่วนจากไปก่อนเวลาอันควร นั่นคือเลนเดอร์ฮาเซนบอร์ด และมิคิเอลโคแบเคน อย่างไรก็ตามในปี 2022 รีเซมาก็ได้เสียชีวิตลงด้วยโรคมะเร็งเช่นกัน เราจะขอย้อนให้ท่านผู้ฟังเข้าใจมากขึ้นว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้ฮาเซนบอร์ดต้องมาเจอกับชะตากรรมแบบนี้ นักประวัติศาสตร์จากมหาวิทยาลัยในเนเธอร์แลนด์อธิบายว่า สังคมชาวดัชในยุคก่อนศตวรรษที่ 18 นั้น ไม่ถึงกับยอมรับ แต่ก็ไม่ได้รังเกียจรักร่วมเพศ โดยมากสังคมไม่ใส่ใจกับพฤติกรรมรักเพศเดียวกัน จนถึงขั้นเรียกว่ามีการยอมรับกันในกลุ่มนี้อย่างเงียบๆ แต่ต่อมาสถานการณ์ก็เปลี่ยนไป เมื่อเนเธอร์แลนด์แพ้สงครามบ่อยครั้งขึ้น จนชาวดัชเริ่มมองว่าสังคมกำลังเผชิญกับวิกฤตความเป็นชายทำให้คนรักเพศเดียวกันตกเป็นแพะรับบาป โดยถูกกล่าวหาว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้สังคมเสื่อมถอยอ่อนแอลง ทั้งยังมีการลงโทษปราบปรามคนกลุ่มนี้อย่างหนัก ในศตวรรษที่ 18 สังคมชาวดัชมีความรู้สึกว่าประเทศชาติกำลังตกต่ำเสื่อมถอย ทางออกของปัญหาดังกล่าวก็คือการลงโทษปราบปรามกลุ่มคนรักเพศเดียวกันให้หนักมือขึ้น คติสอนใจของคนยุคปัจจุบันที่ได้จากประวัติศาสตร์ตอนนี้ ช่วยย้ำเตือนว่าในช่วงเวลาวิกฤตมักมีความเสี่ยงที่สังคมจะหันไปลงโทษคนรักเพศเดียวกันอย่างรุนแรง เพื่อพยายามฟื้นฟูความเป็นชายที่แข็งแกร่งของสังคมให้กลับคืนมา หลังมรณกรรมของฮาเซนบอร์ดเพียง 5 ปี ศาลไต่สวนเอาผิดกับคนรักเพศเดียวกันที่เมืองอูเทรคได้ตัดสินประหารชีวิตชาวดัชไปเกือบ 300 ราย หลายคนถูกประหารกลางที่สาธารณะ บางคนถูกเผาทั้งเป็น และบางคนก็ถูกรัดคอจนตาย การประหัตประหารที่โหดร้ายนี้ได้สิ้นสุดลงในปี 1803 เมื่อกฎหมายที่เอาผิดคนรักเพศเดียวกันได้ถูกยกเลิกไป แต่จนกระทั่งปัจจุบัน เหตุการณ์ที่สังคมกล่าวโทษคนรักเพศเดียวกัน ก็ยังพบเห็นได้บ่อยครั้ง โดยล่าสุดมีการออกกฎหมายต่อต้านผู้มีความหลากหลายทางเพศ ในประเทศอย่างรัสเซีย ยูกันดา และโปแลนด์ โดยรัฐบาลพยายามอ้างเหตุผลในการออกกฎหมายนี้ว่า เพื่อธำรงรักษาคุณค่าและขนบธรรมเนียมดั้งเดิม ส่วนในประเทศที่เคยมีภาพลักษณ์ทันสมัยและเปิดกว้างอย่างเช่นสหรัฐ ก็เริ่มมีการกีดกันความรักของชาวสีเหลืองอีกครั้ง นับตั้งแต่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เข้าดำรงตำแหน่งผู้นำในสมัยที่2 เขาได้ลงนามออกคำสั่งของฝ่ายบริหารหลายฉบับที่ลิดรอนสิทธิ์ของกลุ่มผู้มีความหลากหลายทางเพศ จนสถานการณ์ย้อนกลับไปเหมือนยุคโบราณ ทรัมป์ได้ลงนามยกเลิกคำสั่งให้มีมาตรการป้องกันการแบ่งแยกการกีดกัน อันเนื่องมาจากเพศสภาพหรืออัตลักษณ์ทางเพศ นอกจากนี้เขายังลงนามในคำสั่งฝ่ายบริหาร ซึ่งให้การรับรองชายจริงและหญิงแท้เพียงสองเพศ โดยบุคคลไม่อาจเปลี่ยนแปลงเพศที่กำเนิดเป็นชายหรือหญิงของตนเองไปเป็นเพศอื่นได้ ผู้อำนวยการบริหารของสมาคม LGBTI ระหว่างประเทศ บอกว่ากฎหมายที่ไม่เป็นธรรมข้างต้น มุ่งหมายที่จะลบเลือนเรื่องราวและตัวตนของผู้มีความหลากหลายทางเพศให้หมดสิ้นไปจากหน้าประวัติศาสตร์ และต้องการทำให้ชีวิตของคนที่มีตัวตนอยู่จริง กลายเป็นเพียงนิทานสอนใจเท่านั้น แต่พวกเราเคยเผชิญกับสถานการณ์เช่นนี้มาก่อน คุ้นเคยกับการผลักไล่ขับไสของชาว LGBTQ ให้ออกไปจากสังคมอันมีเกียรติที่ทุกคนให้ความเคารพนับถือ ในตอนนี้สถานการณ์ดังกล่าวได้หวนกลับมาอีกครั้ง และมีความรุนแรงไม่แพ้ที่ผ่านมา แต่พวกเราจะไม่อยู่ใต้เงาใคร และจะไม่ใช่มนุษย์ล่องหนที่ผู้คนมองไม่เห็นอีกต่อไป หลายคนอาจมองเรื่องราวของฮาเซนบอร์ดเป็นเพียงโรบินสันครูโซตัวจริง แต่สำหรับบางคนนี่ไม่ใช่แค่เรื่องการผจญภัย มันคือคำเตือนจากอดีตถึงความโหดร้ายของมนุษย์ที่ตัดสินกันด้วยกฎของสังคม และการลงโทษที่ทิ้งคนคนหนึ่งให้ตายอย่างโดดเดี่ยว เพียงเพราะไม่เป็นไปตามกฎของสังคม ลินเดน ฮาเซนบอร์ดอาจเป็นเพียงชื่อเล็กๆในประวัติศาสตร์ แต่เขาคือเสียงที่สะท้อนจากเกาะร้างแห่งนั้น บอกให้เราเข้าใจ ความเหงา ความหวัง และคุณค่าของการไม่ถูกลืม ถ้าเป็นคุณ คุณจะอยู่รอดได้นานแค่ไหน และถ้าคุณเป็นผู้ตัดสิน คุณจะกล้าส่งเขาไปอยู่ที่เกาะร้างแห่งนั้น โดยที่คุณก็รู้ว่าจุดจบจะเป็นอย่างไรหรือเปล่า สำหรับวันนี้ The Third Eye ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ